เพียนทองงามดั่งทองไม่เหมือนน้องห่มตาดพลาย ปลาตะเพียนทองเป็นชื่อที่ใช้เรียกกันในภาคกลางและภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกปลาปากส่วนภาคเหนือเรียกปลาโมงคำ มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า Red Tinfoil Barb พบทั่วไปในแหล่งน้ำจืดทั้งในลำคลองหนองและบึงต่างๆมีชุกชุมมากในภาคกลาง ปลาตะเพียนทองเป็นปลาที่มีสีสันสวยงามลำตัวป้อมและแบนข้างหัวและปากค่อนข้างเล็กมีหนวดสองคู่อยู่ที่ขากรรไกรบนและล่างครีบหลังสูงสีเทาพื้นลำตัวสีเงินบริเวณท้องสีทองครีบท้องครีบก้นและครีบหางสีส้มแดง ลักษณะของปลาตะเพียนทองคล้ายปลากระแหแต่มีเกล็ดขนาดใหญ่กว่าส่วนครีบหลังและครีบหางไม่มีแถบสีดำพบขนาดใหญ่สุดมีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร พฤติกรรมของปลาชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงหากินและวนเวียนตามผิวน้ำ มักอยู่ปะปนกับปลากระแหและปลาตะเพียนขาวเป็นปลาที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารได้แก่พืชใต้น้ำแพลงก์ต้อนพืชแพลงก์ต้อนสัตว์อินทรีย์สารสัตว์หน้าดินและตัวอ่อนแมลง สมัยโบราณถือว่าปลาตะเพียนทองเป็นปลานำโชคจึงนิยมนำไปเลี้ยงเป็นปลาแห่งโชคลาภ มีการนำใบลานมาสานเป็นรูปปลาตะเพียนทองไปแขวนเพื่อเป็นสิริมงคลให้ทำมาค้าขายดีและมีความเจริญรุ่งเรืองเนื่องจากปลาชนิดนี้มีสีสันที่สวยงามสะดุดตาปัจจุบันจึงนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม